สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องยายดาพาตะลุยนะคะ วันนี้ยายดามาที่สกลนครค่ะ มาเปิดร้านอาหาร ของน้อง ชายเพื่อน ที่สกลนครนะคะ ตอนนี้พิกัดอยู่ที่ เยื้องๆกับบิ๊กซีสกลนครนะคะ เป็นร้านอาหารจีน นี่ค่ะ ชื่อร้าน ตอนนี้กำลังทำพิธี บวงสรวงนะคะ
เห็นไหม โอ้นาโอนนาเวียนนะฮะเสียนเวียนมาพุทธ
ฟักไก่ลูกฟักเป็ดฟักไก่ฟักไปเลย ที่อาหาร
น้ำจันน้ำจัน
น้ำจัน
เวทราราโนเรราคารามะโตโกเอมะมะมะอัปปราโน กาเอปราอวนาปริตโนปราปุริตเตเอมะมะ อัมปุการาบุริตกตุตโรอปุริตกตาสุนัเร
คักแต่หน้าตา ตอนนี้กำลังทำพิธีเจิมร้านใหม่นะคะ
คนมาคนมีผู้
เอตาโรมะโก นะ เอระตาราราโตตะโป
<laughs> อันนี้คือของ พอบวงสรวงเสร็จทำพิธีเสร็จก็ ของก็มาส่งทันเวลาพอดีเลยนี่คือ ของที่ได้มา ลงร้านวันนี้นะคะ อันนี้คือป้ายร้านนะคะ เป็นร้านอาหารจีนค่ะ อันนี้ลูกๆลูกๆนะคะหลั่นล้ากันแล้วนะคะ ลูกๆหลานๆ
เห็ดก็ผัก อันนี้จะ30นะยาย 30 30สีแดง50อืม
เจาะเจาะ
อันนี้อะไรนี่
อันนี้คือเส้น
เขียว15
นี่นะคะ ถ้าใครมาสกลนครก็ มาแวะชิม ที่ร้านสุกี้มอนไลท์นะคะ อยู่เยื้องๆตรงข้ามเยื้องๆกับบิ๊กซีสกลนครนะคะ
ป้าน้อยไม่มาเหรอ
นี่นะคะชื่อร้านนะคะ
เอาเหรอ
สุกี้มอนไลท์สกลนคร ตรงเยื้องๆสี่แยก ฝั่งตรงกันข้ามของบิ๊กซีนะคะ ถ้าใครมาสกลนครก็แวะมา ชิม
ฮะ
ความอร่อย
เปิดตูด
ของอาหารจีนนะคะที่นี่
ถ้วยสวย อันนี้มันซุปเปอร์แวร์หรือเปล่า
อันนี้ก็เป็นเส้นอีกชนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็น
ต้องได้มือด้วยเลยอ่ะ
เส้นนะคะเพื่อนๆ
เส้นอะไร
อันนี้ก็เป็นเส้นนะคะ เพื่อนๆ อันนี้เป็นเหมือนเส้นเล็กของที่เราเคยกิน แต่อันนี้จะเป็น เห็นหลานๆบอกว่าเป็นเส้นแก้ว กินแล้วจะไม่อ้วนหลานๆบอกว่าอย่างนี้นะคะ แต่เรายังไม่ <laughs> ฟันธงนะคะ
มันสีม่วงสียังไง คือไทยไก่ห่างจังหน่อยก็เนาะ
จังเห็นใหญ่
โอ้
อ๋อนึกว่าเขาถอดมาแล้ว
พอ สวัสดีครับ เปิดร้านวันแรกนะคะ วันนี้ เต็มร้านเลยค่ะ เฮงๆรวยๆ เจ้าของร้านนั่งนี่นะลูก <laughs> ป้าจะถ่าย ลง YouTube โฆษณาให้ <laughs> ใครมาแถวนี้ก็ให้มาแวะ ชิม นี่นะคะ เจ้าของร้านหนุ่ม อายุยังน้อยนะคะ แต่เป็นเจ้าของร้าน อาหาร เฒ่าแก่ ใครมาที่สกลก็แวะมาที่ร้านอะไรนะลูก ร้านอะไรนะ
สุกี้มอไลท์ครับสาขาสกล
สุกี้มอไลท์นะคะ อยู่
อยู่ข้างชานยนต์ครับแถวบิ๊กซีเลย
ใครมาที่สกลนครก็มาแวะอุดหนุนลูกหลานของเราด้วยนะคะ น้องอะไรคะ
น้องนนท์ครับ
น้องนนท์นะคะ มาทางนี้ก็ ผ่านมาก็มาแวะชิม มาแวะอร่อยที่ร้านของน้องนนท์นะคะ สุกี้มอนไลท์สกลนครนะคะยายดาก็ขอปิดคลิป แค่นี้นะคะ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องยายดาพาตะลุยด้วยนะคะ วันนี้พามา ชิมอาหารจีนนะคะ ที่ สุกี้มอนไลท์สกลนครค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ